แชมป์โลกชาวญี่ปุ่นครับเห็นนักมวยไทยผู้นี้ครับไร้ชื่อไร้ชั้นไร้แชมป์นะครับเลยกะจะมาท้าเพื่อเชือดให้แฟนมวยดูครับ นี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างนักชกชาวญี่ปุ่นผู้นี้นะครับก็คือทางด้านของไข่ คาคินุมะนะครับเจอกับทางด้านของศรขาวชอห้าพยัคฆ์นั่นเองครับ นี่ครับไคคาคินุมะคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดาครับเป็นแชมป์ของรายการนี้เลยครับรายการ The Battle of มวยไทยรุ่น Super Welterweight ครับเป็นแชมป์โลกของ ดับเบิลยู เอ็ม ซี Intercontinental Super Welterweight เหมือนกันเป็นแชมป์ของสภามวยไทยโลกครับ ดับเบิลยู เอ็ม ซี และเป็นแชมป์ของสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกด้วยนะครับโอ้ไม่ธรรมดาครับผู้นี้ครับแหมสักเป็นรูปกระทิงแดงไว้ที่ข้างหลังเลยทีเดียวครับ เจอกับทางด้านของศรขาวชอห้าพยัคฆ์นะครับ ที่ได้ผ่านเข้ารอบมาครับซึ่งศึกครั้งนี้เนี่ยเป็นการชิงแชมป์โลกด้วยนะครับ เป็นแชมป์เป็นการชิงแชมป์โลกในของสภาของ ไอ บี เอฟ หรือ International Boxing Federation ครับ ก็คือสหพันธ์มวยอาชีพโลกนะครับ ในรุ่นของมวยไทยครับ ทั้งคู่ครับเจอกันเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ครับเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ เป็นนัดชิงแชมป์โลกนะครับก็เขาเคยแข่งรายการอ่า Amazing มวยไทยของราชดำเนินนะครับ Road to ราชดำเนิน ไอ บี เอฟ Champion นะครับ นี่ฮะก็มาเจอกันที่นี้ครับดูครับดูหน่วยก้านของเขาผู้นี้ครับ ดีกรีไม่ธรรมดานะครับอย่างที่บอกครับ นักชกญี่ปุ่นผู้นี้ครับตอนแรกนี่ ผมนึกว่าเขาจะอ่านว่า เค อี นะฮะแต่เห็นหลายช่องอื่นอ่านว่าไข่นะครับ เห็นผู้พากย์อ่านว่าไข่ก็อ่านว่าไข่แล้วกันครับไข่นะฮะบ่าวไข่ไข่คาคินุมันนะครับ เจอกับท่านของศรขาวชอห้าพยัคฆ์นะครับ ส่วนสูงนี่ทางด้านของไข่นี่สูงกว่าครับสูงกว่าเล็กน้อยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชร์ทีวีครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้ศัพท์ทองแดงครับ แปลให้ฟังด้วยครับเอกลักษณ์ช่องนี้ ช่องโค้ชเชร์ทีวีครับ ศรขาวชอห้าพยัคฆ์นี่ก็ชกอยู่ที่ราชดำเนินนะครับ แล้วก็สถิติก็ชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ เคยเท่าที่ผมเคยนี่รู้สึกว่าเคยเอาชนะ จอมสลัดพิทักษ์ทางหลวงด้วยนะครับหรือว่าซุปเปอร์ปอซุปเปอร์โปรสมุยนะครับ แล้วก็ชนะบ้างแพ้บ้างกับนักมวยบางท่านนะครับ ก็ยังไม่เคยได้แชมป์อะไรครับ แต่ว่าล่าสุดนี่ คุณศรขาวนี่ก็สามารถที่จะผ่านเข้ารอบนะครับ รอบรองชนะเลิศไต่ ranking จนมาชิงแชมป์นะครับ ในของ สหพันธ์ ไอ บี เอฟ นะครับ ก็คือ International Boxing Federation ครับ รุ่น Super Middleweight นะครับ World Champion นะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ก็ต้องมาดูครับว่าไฟนี้จะเป็นอย่างไรครับ อาจจะมีบางท่านไม่เคยดูนะครับ ผมก็นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ก็มาดูไปพร้อมกันครับ ไฟครั้งแรกดูครั้งแรกครับ พากกันสดๆเลยครับ จังหวะนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่องโค้ชเชทีวีครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยชาติสัพภาษาใต้สับทองแดงครับ อย่าลืมกดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อเราเอาวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปครับ หนึ่งเดียวช่องนี้ช่องโค้ชเชทีวีครับ แปลให้ฟังด้วยนะอ่ามาเลยน้องบ้าวพี่บ้าวมาแลกกันนะครับคุณจังหวะนี้ รุ่น เจ็ดสิบหกจุดสอง กิโลกรัมครับ รุ่น เจ็ดสิบหกจุดสอง กิโลกรัมครับอ่ามาครับ ดูทางด้านของไข่นี่ตัวหนากว่าครับหนากล้ามเนื้อครับเจาะขาไปก่อนครับไข่ครับจังหวะนี้ ยกทีนึงครับเจาะขาครับไข่ครับ แม่โคนยางครับโคนยางโคนย่างโคนย่างแม่โคนย่างให้ย่างมันลมนะฮะโคนยางให้ยางมันล้มนะครับ โคนกันไปครับเก็บเดินเข้าหาครับ แข้งขวาครับโคนยางไปครับยับซ้ายขึ้นมาครับจากศรขาวไข่ไข่ไข่ว่าพลือไข่ว่าพลือครับไข่ฉัดซ้ายไปครับ ว่าพลือคือว่าอย่างไรจะทำอะไรครับว่าพลือ แข้งขวาครับจากศรขาวมาสักครู่ยับซ้ายจากศรขาวครับ เหยียบเดินเข้าหาครับเหยียบครับเหยียบ เหยียบแปลว่าขยับนะครับแข้งขวาเตะล่างครับ ศรขาวจะบดจะบี้เข้ามาแต่ว่าใครถอยมาก่อนคือแข้งขวาจากศรขาวครับ ศรขาวนี่ปัจจุบันท่านไปดูเกี่ยวกับธุรกิจควายงามแล้วนะครับควายสวยงามนะครับศรขาวนะครับ ศรขาวชอห้าพยัคฆ์นะไปติดตามท่านกันได้นะครับเอาควายงามนี่ไปประกวดเดินสายประกวดครับ มาดูไฟนี้ดีกว่าครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ เข็บเดินหาครับทางด้านของไข่ถีบซ้ายดักไว้ก่อนครับศรขาว คัดจังหวะครับโลเทปโลเทปเทปคัดจังหวะครับอ่าลูกถีบครับ เทปเทปเทปที่แปลว่าถีบนะครับจังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับ ว่ากันใหม่ที่กลางเวที แข้งขวาฉัดไปครับขวาสูงจากศรขาวซ้ายหน้ายันไว้ก่อนครับ ยับซ้ายครับ ทางด้านของ ไข่ไข่ก็เดินเข้ามาครับเจอยับซ้ายถีบซ้ายที่หน้าท้องของไข่ถีบไข่ครับเจอถีบไข่ เหยียบเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ขยับมาแค่แค่ครับมาแค่แค่จะได้แท่กันโดนครับ มาแค่แค่คือมาใกล้ๆครับ จะได้กระแทกกันโดนครับจังหวะนี้ครับ ขยับเดินเข้าหาครับซ้ายเตะล่างครับศรขาวถีบซ้ายหน้าศรขาวครับแม่จะสับซอครับไข่ครับ ลูกไข่โลไข่จะสับซอครับแม่แข้งขวาครับจากศรขาว เหยียบเดินเข้าหาครับ เหยียบซ้ายก่อนครับ ทางด้านของไข่ อ่าทางศรขาวครับถีบซ้ายหน้าศรขาวครับก่อกวนไปเรื่อยครับ จุกจิกกวนใจไปก่อนครับ ขวานี้เตะมาครับทางด้านของไข่เจอหมัดขวาศรขาว เหยียบเดินเข้าหาครับเข้ามาใกล้ๆโอ้สับศอกขวาจากศรขาวครับอ้าวเอาละครับ แม่ชิงจังหวะครับแข้งขวาสูงศรขาวครับการจะบันเสียนหนึ่งสองไม่โดนครับทางด้านของไข่ไข่ไข่ล้องครับไข่ล้อง แม่ครับหนึ่งสองจากไข่ครับ ล้องนี่แปลว่าพลาดนะครับ ยับซ้ายครับแข้งขวา จากศรขาว เหยียบเดินเข้าหาครับมวยชิงจังหวะนะครับ ขวาล่างครับมวยชิงจังหวะนี้ถ้าใครดูเป็นก็จะดูสนุกนะครับ ถ้าใครที่ดูไม่เป็นก็อาจจะดูน่าเบื่อครับ อาศัยช่วงชั้นและจังหวะครับหมัดซ้ายครับ จากทางด้านของไข่ แข้งขวาครับศรขาว จริงๆไข่นะฮะแต่ผมขอเรียกไข่แล้วกันครับ จังหวะนี้ครับเดินเข้าหา อ้าวหมดยกที่หนึ่งครับ ยกที่หนึ่งผ่านไปครับอ้าวก็มาดู ring girl แล้วกันครับโอ้ ring girl รายการนี้แต่งตัวเท่ครับแหมสาวร็อกครับสาวร็อก อืม นี่ครับอ่าสภาพของไข่ไหมไข่ผันพื้นมันไข่ไข่ไม่เจ็บใช่ไหมเจ็บไข่ระวังเดี๋ยวไข่แช่งไม่ขึ้น โอ้เจ็บไข่ระวังไข่แฉ่งไม่ขึ้นนะครับแหม่ แต่นางสองขาวครับก็เตรียมตัวมาอย่างดีครับ อ่าไข่ไม่พลือไข่ไม่พลือไข่ไม่เจ็บ ไข่ไม่เจ็บ นะฮะ อืมนี่ครับ ring girl ของรายการนี้ออกแนวเท่นะครับ แต่งเป็นสาวแล้วครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชร์ทีวีครับอย่าลืมกดการแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อเราเอาวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปนะครับ อ๋อแล้วครับ ยกที่หนึ่งผ่านไปไม่มีอะไรมากครับแต่ว่ามีช็อตเด็ดๆก็คือช็อต อ่าซับซอเฉียงซอเฉียงซอ เฉียงศอกนะครับเฉียงนี่แปลว่าสับนะครับ เหมือนตอนที่ให้นึกถึงตอนที่เราใช้ พระนะฮะใช้พระครับสับเราจะสับแบบเฉียงถูกไหมครับที่พอสับแบบเฉียงนี่ทางใต้นี่เฉียงก็คือการสับนั่นเองครับ เฉียงศอกครับเฉียงศอก นะครับ ลูกเฉียงศอกของศรขาวทำได้ดีครับ ลูกนั้นโดนชัดเจนครับ โอ้เริ่มประกบเริ่มเอาน้ำแข็งมาประกบแขนเลยครับ สงสัยโดนเตะดอกนี้แล้วครับเจ็บแขนหรือเปล่าครับทางด้านของใครครับนี่ขวานี่ล้องครับไข่ ไข่ล้องครับ เก็บเดินเข้าหาครับหมัดขวาซ้ายแหมแต่ก็โดนถักถาครับไม่ได้โดนเต็มที่เท่าไหร่ครับติดแขนครับยับซ้ายศรขาวนี่โอ้ศรขาวนี่ดูลอยกว่าดูสูงกว่านะครับ สูงโปร่งกว่าในขณะที่ไข่นี่ไข่ ไข่ตันครับไข่ตัน ไข่ดูตัวแน่นนะครับหยอกครับหยอก อ๋อพักนานเหมือนกันนะฮะโอ้พักนานอยู่ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชร์ทีวีครับ นี่ก็ช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้ศัพท์ทองแดงครับแปลให้ฟังด้วยเพื่อจะได้ฟังกันอย่างเข้าใจครับ หนึ่งเดียวช่องนี้ช่องโค้ชเชร์ทีวีครับมาครับ ยกที่สองครับยกที่สอง ยกสองครับ ลุยกันต่อร้อยกันต่อสับมือชกครับ ระวังนะครับอย่าลืมหลำครับอย่าลืมหลำ อย่าลืมหลำเดี๋ยวได้ลงคลานคำพื้นนะครับ อย่าลืมหลำนี่เหมือนว่าอย่าล้นลานอย่า หลมหลวมนะครับอย่าลืมหลำ ยับซ้ายครับตอนนั้นของ ศรขาวเดินเข้าหาจังหวะยังไม่ได้ครับแหม่สายหน้าครับไข่สายหน้า ไข่ถึงกับสายครับสายไข่ครับสายไข่ยับซ้ายครับศรขาวไข่เตะขาล่างครับ ศรขาวเดินเข้าหาครับหมัดขวาครับศรขาวจะศอกไม่ถึงเอาศอกขวาครับโอ้โหถึงกับสุดครับเจอศอกขวาเมื่อกี้ครับโอ้ไข่ย่อเลยครับไข่ย่อครับไข่ย่อ มาครับหมัดขวา จังหวะนี้ว่าพลือเดินเข้าหายับซ้ายครับทางด้านของศรขาวครับหมัดขวาครับศรขาว โอเคโอ้ยจะบันเสียนไม่โดนครับไข่ไข่มันจะพลือโชครับไข่แลแลแล้วไข่จะพลือโชครับไข่ศอกขวาไข่พยายามจะโต้ครับไข่ครับพลือโชคือแปลกๆนะครับจังหวะนี้เอาแลกศอกครับ โอ้วันนี้ทางด้านของศรขาวเตรียมศอกมาดีครับ โอ้หมัดซ้ายขวาครับไม่โดนครับทางด้านของไข่ครับเจอศอกขาโอ้ศรขาวศอกขวาครับลงไปนอนคุ้มมุงตุงอยู่บนพื้นครับ โอ้จะลุกครับพยายามจะลุกลุกมองชี้ฟ้าลุกไม่ไหวครับกรรมการโบกมือบายบายสลายตัวครับโอ้โหศอกขวาหน้าสะบัดลงไปหลับแลหวันตั้งคุ้มเลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้ หน้าขมำความตรงครับหน้าขมำความตุงหน้าขมำครับความคว่ำหน้าครับดูครับจังหวะนี้ครับดูภาพช้าเพื่อความสะใจครับคุณผู้ชมครับเข้ามาครับศอกขวาอู้หูกึ่งปากกึ่งจมูกครับลงไปหน้าขมำความตรงอยู่บนพื้นครับแล้วก็พยายามจะลุกโดยใช้มงลุกขึ้นมาก่อนแต่มงลุกไม่ไหวครับมงเลยล่นไปนั่งบนพื้นครับนี่ทางด้านของศรขาวก็นะครับก็ลงไปนะครับอ่าคือน้ำใจนักกีฬานะครับแสดงความเคารพโอ้ ศอกแตกครับเลือดออกศอกเลยครับ โอ้โห สุดจริงครับ อย่างรวดเร็วครับคุณผู้ชมครับเพิ่งเริ่มยกที่สองไม่เท่าไหร่ครับแต่มันมีสัญญาณมาตั้งแต่ยกแรกแล้วครับที่ศอกขวานะครับ โอ้โห โอ้เลือดแกออกศอกเลยครับ โอ้ แล้วแกแกก็ยังเดินดูอยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกครับคือเราก็เป็นคู่ชกนะครับแต่ว่าหลังจากการชกเสร็จสิ้นแล้วเราก็เป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมอาชีพนะครับ โอ้อันนี้เป็นน้ำใจนักกีฬาแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษของนักมวยไทยนะครับเราถูกปลูกฝังมานะครับให้เรามีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ ดูครับดูอีกครั้งครับ เพื่อความสะใจครับคุณผู้ชมครับนี่ครับศอกขวาแล้วมันเป็นมันเป็นจังหวะสองแรงครับนะก็คือเขาก็พุ่งมาครับเขาพุ่งมาด้วยเราศอกไปด้วยครับสองแรงบวกครับกึ่งปากกึ่งจมูกครับ โอ้แล้วศอกแกแตกครับแหมน่าจะฟันหรือเปล่าครับฟันยางอะไรเงี้ยครับ โอ้ เนียนแปรบครับเนียนแปรบ เนียนแปรบแปลว่าพังเป็นแถบๆนะครับ โอ้เออานเลยครับจังหวะนี้เออาน โอ้ยังลุกไม่ขึ้นเลยครับ โอ้สุดยอดแมงแป้ครับสุดยอดแมงแป้ สุดยอดแมงแป้เลยครับ โอ้ ยังลุกไม่ไหวครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชทีวีครับต้องช่วยประคองครับ โอ้หนักจริงครับ อ่าเดี๋ยวก็ให้มาคาดเข็มขัดครับก็นี่ครับ ก็เป็นแชมป์โลกครั้งแรกของศรขาวเลยครับ เป็นแชมป์โลกครั้งแรกของศรขาวช.ห้าพยัคฆ์นะครับ แชมป์โลกครั้งแรกแชมป์โลกเส้นแรกในชีวิตของเขาครับศรขาว ช.ห้าพยัคฆ์นะครับ โอ้แสดงความยินดีครับ ของ ไอ บี เอฟ นะครับ International Boxing Federation นะครับ เนี่ยแกแกแกยังเป็นห่วงคู่ต่อสู้อยู่เลยนะฮะ เป็นอย่างห่วงคู่ชกครับอ่ะถ่ายรูปนิดนึงครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีครับ อืมแกยังเป็นห่วงอยู่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้สับใต้สับทองแดงครับ อย่าลืมกดการแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนครับนี่บอกกรรมการว่าโทษฟันกรรมการเฮ้อ ฟันฟันโซ่โทษฟันเข้า ฟันโทษฟันฟันโทษฟันฟันฟันถูกฟันนะ ฟันศอกถูกฟันนะครับ โอ้ศอกแตกเลือดออกครับแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงครับ อืมยังยังเลือดยังไหลอยู่เลยมั้งครับนะ โอ้ รอถ่ายรูปเลยครับ นี่ครับนี่คือญี่ปุ่นนี่อย่างที่บอกครับนี่คือดีกรีแชมป์โลกนะครับ แต่ว่านะฮะน่าจะไม่ได้เตรียมตัว รับเรื่องศอกมาหรือเปล่าครับ โดนเข้าไปตอนยกที่หนึ่งก็เริ่มมีอาการนิดหน่อยแล้วครับ แล้วมายกที่สองนี่คือเรียบร้อยเลยครับจังหวะสองแรงบวกด้วยนะครับ โอ้ ต้องพาลงเวทีครับ อ่ะลงทางไหนครับลงทางไหนลงทางไหน ลงทางนี้ลงทางนี้ เอออ๋อลงทางโน้นเอาตกลงจะลงทางไหนครับ <laughs> นี่ครับก็มากราบนะครับคู่ต่อสู้ครับ นะครับทางคู่ต่อสู้ก็ยอมรับในตัวเรานะครับ อย่างที่บอกครับนี่คือน้ำใจนักกีฬาสุภาพบุรุษของมวยไทยนะครับ มวยไทยเราสอนให้เป็นสุภาพบุรุษนักสู้นะครับ เราลงถังไหน <laughs> แล้วลงทางไหนครับเอา หรือโชว์เสียแล้วครับ เอา ก็ลงทางเก่าก็ดีอยู่แล้วแล้วพานักมวยเดินวน ทีมงาน โอ้ ทีมงานไรชูครับไรชู ไรชูเสร็จแล้วครับทีมงานครับอะไรก็ไม่รู้นะครับไรชูอะไรก็ไม่รู้ นะครับ โอ้ อ่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชทีวีครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้สับภาษาใต้สับทองแดงครับ อย่าลืมกดการแจ้งเตือนด้วยนะครับอ๋อนี่เขาก็มาด้วยนะครับ โอเคครับก็คาดเข็มขัดอย่างเป็นทางการคืนนี้ผมยืดให้ให้ถึงช่วงคาดเข็มขัดนะครับจะได้เก็บภาพนี้ไว้เป็นภาพสวยๆนะครับ โอ้เข็มขัด ไอ บี เอฟ ครับ International Boxing Federation ครับ รุ่น Super Welterweight นะครับ แสดงความยินดีครับ กับศรขาวชห้าพยัคฆ์ครับ หลังจากชกไฟนี้ครับศรขาวก็เนี่ยครับไปดูแลเรื่องของควายสวยงามนะครับ พา ควายไปประกวดนะครับ ติดตามเขากันได้นะฮะ เอาละครับลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ